สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ช่างใหญ่จะมาสอนตัดผม นี่ มาถูกที่แล้วครับเพราะว่า master คนที่ตัดก็คือช่างใหญ่นี่เองใส่เสื้อตัวนี้ด้วยเนี่ย ใส่เสื้อแถบทองเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันชื่อทรงเสยนะครับเสยทุยกลางนะแล้วก็ ด้านข้างไว้จอนบางๆนะ ขอบคุณครับ เบอร์สี่นะ ไถถึงไหน นี่ครับตรงหูนี่นะครับ ไถถึงกลางๆหูไถไปเลย ไถไปเลย ด้านข้างก็ไถเลย ไถ ไถไถขึ้นไป เป็นความยาวใช่ไหม ความยาวใช่ไหมตัดเลย ไถทิ้งเลย ถ้าผมข้างหน้าก็ไถ ไถ ไถทิ้งไปก่อนนะ ใช้ทอยนะเอาหวีดันขึ้นแล้วไถไถคนอ่อนทิ้งนิดนึง ผมย้อนอ่ะ แล้วแต่งเป็นรูปตัวยูอ่ะ แต่งเป็นรูปตัวยู แต่งเป็นรูปตัวยู ถึงล่างลงถึงล่างลงเอาหวีดันขึ้นแล้วไถ หน้ากากออก เดี๋ยวนาทีนึง ไป ด้านมุมด้านขวาไถอ้อมหูนะ ไถ ปากเปียกนิดนึงพอ ปากเปียกนิดเดียว ก็มีลง เรา เวียงเวียงหวีแล้วก็ปาดขึ้นแนบยกลอย แนบ ความบีแล้วไถ พับหูไปข้างหลัง แล้วก็มีแนบ ยกลอยปาดออก ปาดออก ทรงเสยผู้หญิงก็อย่าให้มันสั้นเกินไป เอาให้มันพอดีพอดี มันต้องมีจอนหน่อยหนึ่งนะ จอนตรงนี้ไม่ต้องบางนะไม่ใช่ผู้ชาย ต้องเป็นผู้หญิง ฉีดน้ำ ท่านอยากจะตัดปลายที่มันเหลืองๆออกให้หมดเลยนะ เหลือน้อยเหลือก็เหลือน้อย ทรงเสยผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับเราก็ต้องตัดให้มันแม่นๆนะ อ่านตรงให้ออก อ่านตรงให้เข้าใจ มันมีเสยแบบมีรากไทรหรือไม่มีจอนหนาจอนบาง หรือแบบไถเกรียนก็ได้ได้หมด ข้างหน้าก็บีลงมา เอาระดับไหนอ่ะ
อย่าให้แก่ก็แล้วกัน
ไม่แก่ครับยังไม่มีใครมองว่าแก่เลย <laughs> ตัดครับตัด ประมาณหน้ากลางหัวนะ หน้ากลางหัว บีลงมาเลย บีลงมาเลย บีลงมาแล้วมาตัด บีลงมา ตัด ตัดให้มันโค้งพอดีกับขมับเนี่ย ผมตัดประมาณกลางหัว ง่ายนะ ด้านข้าง คีบ ตัดออก เชื่อมเลยข้างเลย เชื่อมเลย บีลงมาตัด ขีดมาเลย ตัด ตัดเลย เลยกรอบทรงตัดที่นี่กรอบทรง คุยมันอยู่ระดับทุยกลาง บีมาเลยเนี่ยบีมาตัดเลย สวย คีบแล้วตัด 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 ข้างหลังอ่ะหลังตัดโอเวอร์สิของข้างขึ้นไป ทีนี้เราก็จะมาเลย ขีบ เลยสามนิ้วตัดทิ้งเลย แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ แถวที่ห้าตัดเลย แถวที่หนึ่ง แถวที่สองใช้ลายอยู่นี่บนล่างตัดเชื่อมกันเลยลัดหากันเลย แถวที่สาม แถวที่สี่ หมุนมาเลย ที่ห้าเดี๋ยวต้องหกลากมาเลยนะ ลากมาเลย ตัดไปเลย เกินสามนิ้วตัดทิ้ง เหลือสองนิ้ว สองกับสาม เดินข้าง ขีบ โค้งนิ้ว ตามลูกศีรษะ ก็ตัด ตัดไปเลย เลยสามนิ้วตัดทิ้ง เลยสามนิ้วตัดทิ้ง หัวมันจะทุย ทีแล้วก็มาเช็ค ตัดแนวขวางเช็คแนวนอนตัด เช็คขึ้นไปเลย เช็คขึ้นไป ยกเช็ค มีไม่มี มีไม่มีก็เช็ค เช็ค ยกขึ้นเช็ค ยกขึ้นแล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็เช็ค เช็คแล้วเช็คอีก เช็คแปลว่าตรวจสอบ ลูกค้าเป๋ไหนเป๋นี่นะซ้ายหรือขวาหรือเสยมาหลังบ้าน
ทางนี้ค่ะ
ข้างไหนนะ
ทางนี้
ข้างนี้
ทางนี้ค่ะ
ข้างนี้
ค่ะ
โอเค รู้สึกเบาหัวไหม เบา
ออกออกไปเยอะ
เบาไปเยอะ นี่ยังยั้งมือไม่เอาจริงนะ ถ้ายังแล้วเอาจริงหมดตรงนี้หมดเที่ยวนี่ เผื่อไว้เฉย อืมเหลืออีกเส้นหนึ่งตัดทั้งหมด บริเวณจอน มัน มันหนาก็สับมาเลย แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง สาม ตรงนี้ แถวที่สี่ แถวที่ห้า แถวที่หก สับเป็นบาง ท้ายทอยหลุมลึกนะ ก็อย่าไปบางมากอย่าสั้นมากเอาพอดีพอดี สับขึ้นบาง ช่วงข้อต่อสับเลย ดีพอยต์ จอนเอาบางๆนี่ ตอนบางๆนี่ ตรงไหนมันหนาก็สามารถสไลด์ได้
นี่เราก็มาเก็บรายละเอียดนะตรงไหนที่มันยังไม่สวย ไม่เข้าทรงก็มาเก็บรายละเอียดนะตรงนี้ backhand slide ลงมาเนี่ยตรงนี้ให้มันโค้ง เป็นรูปตัว อาร์ นะ backhand slide ค่อยๆตัดใจเย็น ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องใจเย็น ค่อยๆตัด พับหูลงแล้วก็ แยบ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  แต่ตรงไหนที่มันดีดมันดีดเลย คือก็ตัดลงเลย ค่อยๆ ค่อยๆ เลยหวีก็สอยออก นิดนึง ประมาณนี้นะครับ ใช้ทอยลากไปก็ตัด ถอย ถอยถอยถอย ถอยถอยถอย ตัดออก ที่บวมบวมบวมแบบนี้ ค่อยค่อย ตัดให้หมด ด้านหลังครับลูกค้า เป็นยังไงมองเห็นไหม
เห็นค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็
ยาวไปไหม หรือว่าพอดีดูดูดีๆดูใหม่
ดีไหมป้า ดีแล้วป้าบอกดีแล้ว
ป้าบอกว่าดีแล้ว
ค่ะดีแล้วก็ใช้ได้
ใช้ได้นะ ก็ เก็บรายละเอียด นิดนึงตรงไหนที่มันยังฟูๆดีดๆอ่ะ มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้ อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้เหรอคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดย่างเจ็ดแปด
อายุยังน้อยอยู่
ยังไม่ถึงเลขแปดเนาะ
อ่ายังไม่ถึงเลขแปดเลยยังไม่ถึงร้อย ทีเนี้ยตรงเนี้ย แล้วก็ดีฟเลย ถ้ามันหนาหนาก็ดีฟเลย ดีฟเลย ดีฟ ดีฟที่ปลาย ดีฟไว้อะ ทำเฉพาะช่วงไหนที่มีความหนาทึบ ตรงไหนหนาทึบต้องสงสัยรีบมาจัดการเลย เนี่ย เราจะทำตอนเปียกก็ได้หรือทำตอนแห้งก็ได้นะ จะได้เบาหัว ฟันปลาไปรอบนึงแล้วนะแต่มันก็ยังหนาอยู่ ผมเยอะมากเลย ไม่แบ่งใครด้วยเนี่ยหัวนี้ เอาไปใช้คนเดียวใช้งานคนเดียวด้วย โอ้โห ตัดจนมือหงิกแล้วเนี่ย หัวจากหัวโตๆใช่ไหม ตอนนี้ก็ให้หัวอะไรหัวแฟบ
แฟบละ
แฟบออกไปครึ่งนึง
ตัดมาเยอะเลยค่ะเนี่ย
ก็ผมตัดผมมันเหลืองๆออกให้หมดเลยสีเหลืองๆให้เหลือแต่ขาวมันก็เลยมาออกเป็นอมส้มไปแล้วตอนนี้ ตัวคัดข้างไหนมีความหนาตัวคัดอีกนิดนึงได้ ข้างหน้าเนี่ย ขนเยอะแล้วก็ไถย้อนขึ้นไปเลยเนี่ย เปิดโงเ่เฮงให้ลูกค้าเลย ลูกค้าไม่ร้องขอนะแต่ช่างใหญ่เห็นแล้วมัน ต้องตัดให้ลูกค้า ถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำเนี่ยไม่มีใครทำให้ เปิดโงเ่เฮง
หน้าลูกค้าใสๆ ใสแล้วใสอีกนะ เป็นใสจนเหลืองเหลืองทองแล้วตอนนี้ จะเป็นผ้าอยู่แล้ว <laughs> ครับ ตกแต่งไปเลยเนี่ยตรงไหนที่มัน ไม่สวยอ่ะตกแต่ง แบบดูซ้ายขวา ตรงนี้ เกา คอ เดี๋ยวหมดหัว
จะหมดหัว
เดี๋ยวหมด ผมใส่แว็กกับสเปรย์ด้วยนะ
ได้ค่ะ
โอเควันนี้ก็
ได้ สวย
ใส่แว็กจัดทรงให้ลูกค้าหน่อย เอาหมดเลย แล้วก็นวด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  ให้มันผ่อนตัวแล้วก็จัดทรง ตัวตัวเลยข้างหลังข้างหลังก็ ดึงมาดึงข้างหลัง ข้างบนก็ดึงดึงดึงให้มันตั้งขึ้นก่อนแล้วค่อยๆโยกโยก โยกมาด้านไหนด้านขวาเนี่ย ข้างหน้าก็ดึงดึงกลับไปนิดนึง ดึงกลับมา ไม่ต้องให้มันตั้งมากดึงดึง ทำให้มันเหมือนหัวจระเข้ อยากฟังเพลงน้ำตาจระเข้จังเลย ช่างใหญ่เกิดไม่ทันน้ำตาจระเข้ ไม่รู้ใครร้อง คุณยายน่าจะเกิดทันอยู่มั้ง
ร้องไม่เป็นค่ะ จำเนื้อก็ไม่ได้
ครับดีนะครับอย่าไปร้องเลย สเปรย์ไหมนะ หลับตานะนะครับสเปรย์ ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสอง ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะกทมหาไม่ยากนะ สนใจตัดซอยตรงนี้สำรองจองคิวล่วงหน้าเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ร้านก็ตั้งอยู่ซอย พหลโยธินห้าสิบสอง หาไม่ยาก ช่องทางจองก็มีหลายช่องทางนะว่าจะเป็น ไลน์ แอป แอปไซน์นำหน้านะ หนีดึงมาดึงมาข้างหน้าดึงมา ดึงมาเยอะเลย ดึงมาดึงมา ให้มันต่ำๆไว้ เดี๋ยวให้มันตั้งชี้มาข้างหน้าให้เป็นกันศาสตร์ได้ยิ่งดี สักร้อยสามห้าองศานะก็วัดจากระดับโคนผมออกมานะ เส้นผม เขาก็จบไปนะที่จากจัดทรงเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ดีค่ะ
ดีไหม
ดีค่ะเบา
ทุยได้ทุยไหมเนี่ย เบาสบายหัวนะ
ค่ะ
ปกติตัดผมที่ไหน
ตัดผม แถวไกลค่ะลาดพร้าวนู้น
อ๋อจะลาดพร้าวนะ
ค่ะ
แล้วคิดยังไงมาตัดผมที่ไหน ใครบอกใครบอกให้มา
เนี่ยคุณพี่อ่ะคุณคุณป้าพามา
อ๋อป้าพามานะ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงอยู่ร้อยกว่าเป็นร้อยร้อยปีเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอย่าถึงเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีใครดูแล
ทำไมล่ะ <laughs> อ้าวอิ่มนอนหลับ
อาจจะ ค่ะอาจจะ ทำอะไรไม่ถูกใจนะร้อยกว่าปีเนี่ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไร ลูกหลานดูแลแล้วกัน
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย